สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ เข้าประจำฐานแล้วครับวันนี้ อยู่ในวัดครับหันหน้าออกนอกวัดอีกแล้วครับ บ้านเจ้าภาพอยู่ฝั่งนี้ครับหันหน้าออกทางออกพอดีครับ ตั้งในบริเวณวัดครับ วันนี้ลงจอสิบสองเมตรครับเหมือนเดิม นะครับชมกันยันสว่าง นะครับ พนักงานลงชั้นแรกเรียบร้อยแล้วครับวัดระยะเรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยว ในการตั้งตู้
ผ่านแล้ว สวยงามตามทองเลี้ยงแล้ว
แดดร้อนครับวันนี้ ลงตู้กันครับ ลงตู้ ตั้งโครง นะครับ ได้สามชั้นแล้ว
เขาขังมาลาดอะไร
พนักงานสี่คนครับแบ่งไปสองชุด
โอ้ยค่ะ เป็นยังจะเอาไปใส่ก่อน
ชุดละสองคน สองคนนี้โครงสองคนนี้ตู้
บอกว่าเอาถูกเรากัน เอากับเขา ขนาดทำผิดขนาดเขาโทษ หมอเรียนรัดเนาะ เรียนมันจะไปให้ยอมผมเลย โอ้เด้อ ธรรมดาละเรียนกับปีกับสาง กูบอกกูสอนอยู่เคยจับนะครับเพียนเอาไปใหม่อยู่ ไม่ได้นะบอกไม่หน่อยแล้ว
โค้งก็จะโค้งนิดนึงนะครับโค้ง โค้งนิดนึง
บ่เตือนเราเอาเสือกลาดไปข้างนอกด้วยบ่ว่า บ่เอาสายสเตย์ไปข้างนอกจังว่า
ขึ้นปลายไฟครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเรือประดับ ก็เดี๋ยววันนี้จะขึ้นจอเร็วหน่อย เพราะว่าเปียกมาจากงานที่แล้วครับ ฝนตกจะจะได้เป็นการตากจอด้วย ถ้ามันไม่แห้งมันก็จะขึ้นราครับจอ ขึ้นราง่ายครับทุกวันนี้ ก็รอพนักงานประดับไฟหมดทุกอย่างแล้วก็ ขึ้นจอเลย จอเปียกครับจากงานที่แล้วก็ ขึ้นเร็วหน่อยเอาตากแดดครับ เอาขึ้นไปตากครับมันเปียก เปียกจากงานที่แล้ว
เงียบไปเลยทั้งคู่อย่าขัดเขาอย่าซิ่ง
เร็วแรงทะลุไทเป ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์
อย่าทำลายกันบ่ต้องใส่กำลังกันเด้อ
ผมยินบ่ได้ดอกหมอ ไม่ได้ในหมู่บ้านเขาเสียหาย แม่น มึงให้กูหึงครับกูแค้นเว้ย แต่แต่ผมไม่ได้ทำจริงๆนะครับ เมื่อคืนน่ะ ผมเห็นคนเอาหนอนมาใส่ในปลาร้าที่บ้านดอกหญ้า แล้วพวกนั้นน่ะก็รุมทำร้ายผมด้วย ไผเฮ็ดบอกมา
มาลีเชื่อว่าคุณยศเพิ่นบอกความจริง บาดแผลของเพิ่นเกิดจากการถูกทำลายมา
โอ้ กล้อง กล้องผม ผมถ่ายวิดีโอพวกนั้นไว้ได้ด้วย ใส่ละกล้องที่มึงถ่ายวิดีโอไว้
เซ็กซี่จ้าโอ้ยเซ็กซี่แฮงป๊าดงามหลายแก่เลยแก่ถอดถอดอือขาวแฮงป๊าดแก่เลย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 ถอดเลยไปให้แม่เจ้าแก่ให้เบิ่ง